กูต่อยมึงนะ มึงไปดูเมียกู เดี๋ยวนี้ มึงไปดูเมียกูเดี๋ยวนี้ ไปดู ต่อยมึงจริงนะ มึงไม่ได้พูดเล่นนะ ไอ้เหี้ย มึงเป็นใคร อ่าแม่คนป่วยนอนอยู่มึงจะคุยกับคนเป็นยังไง มึงจำไว้นะตลอดชีวิตมึง ถ้ามึงอยากเป็นหมอนะ มึงจะมาคุยกับคนเป็นทำไม มึงต้องคุยกับคนป่วย สมองมึงอะสมองหมาหรือสมองควาย กูวิศวกร มึงอยากทะเลาะกูมาเลย ผู้จัดการโรงพยาบาลนี้ใครเรียกมากูจะคุยกับมัน เรียกมาเลย กูจะคุยกับมัน มึงสอนหมอให้เป็นอย่างนี้เหรอ มึงเรียกมา ใครเป็น ผู้จัดการโรงพยาบาลแห่งนี้